ครับ สวัสดีครับ คุณม่อนแล้วก็ ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ได้ข่าวว่ามือถือตกน้ำเลยเหรอ
อ๋อ <laughs> คือมันเครียดอะนะ
<laughs> ค่ะ
มันเครียดไม่ได้ตกน้ำไม่รู้ไปทิ้งไว้ที่ไหน
เออ อืม แล้วไปกลัวพี่ไปวิทน้ำแล้วตกเลย
เหรอ ไม่หรอกแต่ก็ใช้เบอร์เก่าแล้วนะ
อืม โอเคอ่ะเป็นไงพี่เรื่องแผนไอ้น้ำท่วมนิคมของพี่โอเคไหมตอนเนี้ย
อย่าไปบอกว่าน้ำท่วม
เออแผนรับมือ
ม่อนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการที่น้ำเนี่ยมันขังอยู่ในพื้นผิวจราจรนิดหน่อยเนื่องจากว่าเราเนี่ยผันพื้นผิวจราจรของเราเนี่ยไปเป็นฝัดเว
ค่ะ อ่า เออเป็นเส้นทางผ่านน้ำ
นะเพื่อที่จะให้ไหลลงสู่คลองธรรมชาติ
อืม
ที่เราทำไว้แล้วเนี่ย3อันนั่นก็คือมัดท่อขุนวิเศษแล้วก็
ค่ะ อืม
คลองน้ำเค็มเพื่อให้เกิดการไหลให้อะไรนะเร็วที่สุดแล้วก็เป็นการที่จะดึงน้ำเนี่ย
ค่ะ
ดึงน้ำที่อยู่รอบๆข้างเราซึ่งก็เป็นชาวบ้าน
ค่ะ
เยอะๆอย่างเงี้ยนะเข้ามาช่วยกันครับตรงนั้นแต่ก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดดอก ให้เขาเห็นว่านะอมตะเองเนี่ยเราก็ยอมให้น้ำเข้ามาไม่ใช่ว่าแหม
กันมันไว้เนาะสู้มันไม่ไหวหรอกอืม
เราเล่น กั้น ถ้ากั้นมันเอาไว้สัก100คือถ้ากั้น 100% แล้วเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องลบกัน 100% ไง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ลบให้น้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแบ่งทางกันบ้างขอทางผ่านบ้างอะไรเงี้ยอืมอืมอืม
ใช่ครับใช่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 แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
ผิวจราจรเนี่ยมันได้รับการระบายน้ำไปได้อย่างดีเพราะว่าเรามีเครื่องผลักน้ำเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากกบอ.นะครับแล้วก็เครื่องสูบน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จากกระทรวงพลังงานนะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาสนับสนุนเราแต่ขณะเดียวกันถามว่าตัวของอมตะเองเนี่ยเราก็มี capacity อยู่เนี่ยนะเรามีเครื่องสูบน้ำอยู่หลายสิบตัวเรามีเครื่องผลักน้ำเป็นของตัวเราเองเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยใช้เครื่องรถ10
อืม
ล้อเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก5ตัว แต่วันนี้กบอ.เอามาให้เราอีก8ตัวก็เลยกลายไปเป็น13ตัวเครื่องสูบน้ำเรามีอยู่30 ทางกระทรวงแรงงานกระทรวงพลังงานเอามาเพิ่มให้อีก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
10ก็เป็น40
โอ้ ยสนับสนุนทั่วทิศเลยนะพี่นะ
แล้วก็ทางอะไรนะครับท่านแม่ทัพภาค
อืม โอ้โหกองทัพมาอีกอ่ะ
ท่านก็ได้บัญชาการลงไปบอกว่าให้ทางมทบ14ถ้าทางอมตะต้องการอะไรก็ให้เอาเข้ามาผมก็ได้อะไรนะอันนี้ส่งตรงนี้ก็คือพวกทหารนี่ก็เอามาช่วยทำโน่นทำนี่นะครับอาจจะเอามาเป็นคนขับพนักงานขับรถ
ค่ะ ค่ะ
รับส่ง
ค่ะ
เอามาอะไรนะใส่กระสอบทรายอะไรอย่างนั้นอันนั้นก็คือสนับสนุนโดยทางอะไรนะครับแม่ทัพภาคที่1ผ่านมาทางอะไรนะ
ค่ะ ทราย กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนทั่วทิศเลยนะค่ะค่ะ
มทบ 14เอา อันนี้ก็ต้องอย่างนั้นแล้วก็ทางท่านผู้ว่าการนิคมนะ
อืม ค่ะ แกโทร
โอ้โห ซีเรียสซักซีเรียสเลยสั่งการอย่างเด็ดขาด
ค่ะ อ่าค่ะ
ให้ทั้งรองจักรรัตน์นะครับแล้วก็ผอ.ปนัดดาบอกว่าห้ามไปไหนให้ดูแล
ค่ะ เอางี้ อ่ะพี่กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนพี่แล้วอ่ะมาดูนิคมพี่ก่อนเร็วๆตกลงแล้วไอ้นิคมพี่เนี่ยน้ำที่ว่ามันเป็น floodway คือผ่านแค่ถนนเนาะแต่ว่าในส่วน
ใช่ใช่ใช่
โรงงานนี่มันโผล่ขึ้นมากี่เซน
ตัวโรงงานเขามี capability ในที่จะ protect ตัวเขาเองได้อยู่แล้วม่อน
อ่าค่ะค่ะก็คือคงไม่เป็นไร
นะครับคือ เพราะว่าตัวโรงงานเนี่ยม่อนคืออย่างนี้นะมันจะสูงกว่าถนนที่ของเราอีกประมาณสัก50เซนโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยเมื่อมันเต็มผิวถนนก็จริงนะ
ค่ะ เออ
ก็ต้องมีอีกต้องระยะอีกเท่าไหร่อีกประมาณ 30-50 เซน
ค่ะค่ะพี่
ถึงจะถึงตัวโรงงานเพราะฉะนั้นถามว่ามันเข้าไปกระแทกเรื่อง
ถึงโรงงานแต่ละแห่ง
production หรือไม่
ค่ะ การผลิตไม่อ่ะ
ไม่นะแต่ว่าไอ้เรื่องของการจราจร
เออ ค่ะ ลุยน้ำเข้าไปค่ะ
เนี่ยจะลำบาก
ค่ะอืม
สักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติการจราจรในอมตะเนี่ยมันก็คับคั่งอยู่แล้วเนื่องจากมีอยู่ประมาณ700กว่าโรงงานคนทำงานกว่า 200,000 คน
โอ้โหเยอะนะอืม
ตรงเนี้ยมันก็โกลาหล
อืม
แต่เมื่อมีเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาอีกมันก็เพิ่มความโกลาหลขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแต่ก็ตอนนี้ก็โชคดีนะ
ค่ะเออเออขนยาก ค่ะ
ว่าท่านชัชชาติ เนี่ยท่านก็มาลงมาดูด้วยว่าเฮ้ยตรงนี้ทำยังไงท่านก็บอกว่าโอเคถนน3466ต้องขยายท่านก็
ค่ะ ค่ะ
อนุมัติ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
งบอะไรต่างๆและ
ค่ะ
ผมก็ยังเผื่อว่าพอดีผมก็เลยบอกทางท่านชัชชาติไปบอกว่าท่านชัชชาติท่านต้องทำอีกเส้นหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ
มัน2เลนเนี่ยให้มันเป็น4เลนเพื่อให้การระบายการจราจร
อืม ค่ะ
ให้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นทางท่านชัชชาติก็เห็นด้วยบอกว่าดี
พี่
ต้องทำเสนอ
อืม
นะครับเพราะว่าท่านเห็นแล้ว
อืมอืม ค่ะอ่า
ผมชี้ให้ท่านเห็นเลย
ค่ะได้พี่รัฐมนตรีช่วยกันช่วยคุณวิบูลย์แล้ว
ทั้งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมด้วยท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนี่ท่านขยันแบบสุดๆเลยนะ
ค่ะ อ้าว พลังงานคมนาคมช่วยกันพี่แล้ว
ม่อน แล้วก็อุตสาหกรรมนี่มาทุกวัน
ค่ะ อ่าอ่า
มาขอดูด้วยตาเองแล้วก็มาให้กำลังใจ
พี่ พี่พี่พี่
คืออย่างน้อยที่สุดคนทำงานเนี่ยเมื่อเห็นอะไรนะลูกพี่มาปั๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกพี่ไม่ได้ทิ้งอัว
อืมพี่
คนทำงานมันมีแรง
พี่ลูกค้าพี่ญี่ปุ่นอินเดียเขาถามอะไรพี่ไหมตอนเนี้ย
อะไรนะ
ลูกค้าพวกญี่ปุ่นพวกอินเดียพวกจีนที่ใช้บริการพี่เขาถามอะไรกับพี่ไหมตอนเนี้ย
ก็ <laughs> ผมเรียกประชุมเลย
เอาไหวไหมเอาอยู่ไหม
ก็ให้เขาเห็นไงบอกว่าโอเคนี่คือน้ำ
อืม
ที่มันขังเนี่ยมันขังผิวจราจรนะมันไม่เข้าไปในโรงงานของพวกเรานะ
ค่ะ อ๋อเขา make sure เขาถามกับพี่ไหมเอาอยู่ไหมเขาถามไหมมีคำถามนี้ไหม
ผมเราก็บอกว่าพอสู้ได้
อ่าอ่าอ่าแค่
พอสู้ได้พอสู้ได้
แกไม่เอาอยู่นะแกสู้ <laughs> แกสู้แกเปลี่ยนคำนะ
<laughs> พอสู้ได้ ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
อ่ะ อมตะเขาสู้นะคุณผู้ชมอ่ะ
สู้สู้สู้เพราะว่า
เขาไม่เอากันนะฮะเขาสู้กัน
ไม่ใช่พอดีเป็นน้องชาย
ค่ะ
พี่ชายชื่อวิกรม
เออ
วิกรมสอนให้สู้วิกรมไม่ได้สอนให้หนี
โอเค ก็คือตอนนี้สบายใจนะพี่นิคมอมตะ
ค่อนข้างสบายใจมากเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราเช็คเนี่ยมันลดลงไป10
นะ กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่ ความปลอดภัย ค่ะ ค่ะ
เซนแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะลดลงไปอีกประมาณสัก
ค่ะ
4-5 เซน
อ๋อค่ะพี่อ่ะ
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นผมกำลังมองดูว่าเมื่อระดับน้ำทะเลเนี่ยมันลดลงปั๊บแล้วเนี่ยการระบายน้ำ
อืม ค่ะ อืม
ที่จะดันออกไปปั๊บเนี่ยมันก็จะดีๆขึ้นแต่ขณะเดียวกันมันมีน้ำภายนอกที่เอาเข้ามาเสริม
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะค่ะพี่
นะครับแต่ทีนี้ว่าเสริมกับเข้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยออก
โอ้
มันทำได้มากกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็สบายใจ
โอ้ยพี่แต่มันสบายใจ
นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำเข้ามาเติม
อืม
ยกเว้นว่าผม ไม่เจอฝนนะ
อืมค่ะค่ะพี่อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเมื่อกลางวันนี้ได้รายงาน
ฟ้าคงไม่ลงโทษพี่หรอกเนี่ย
ว่าพัทยาฝนตกหนัก
ค่ะโอเคพี่เวลาน้อยแต่ม่อนสบายใจอมตะหุ้นยังขึ้นอยู่แค่นี้พอแล้วล่ะแค่นี้พออย่าให้หุ้นตกนะพี่
ท่าน เหรอ จะพยายามจ้า
ค่ะได้ได้ค่ะพี่ถ้ามีอะไร
นะ ครับ
ให้พวกเราไปช่วยนักลงทุนไปช่วยวิทย์น้ำก็บอกนะอมตะ
ไม่ต้อง
อ่า อ่าได้ค่ะ
นะ
ค่ะขอให้สู้ๆนะคะ
thank you
ค่ะค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับม่อนครับและท่าน
ค่ะ ค่ะก็เป็นการชี้แจงของผู้บริหาร
ผู้ฟังครับ